สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้ครับผมจะมาเล่าภาพยนตร์สยองขวัญสัตว์ประสาทเรื่องหนึ่งให้ฟังครับ ซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวของสเตโนเจ้าหน้าที่เฝ้าห้องดับจิตที่มีความสามารถพิเศษในการพูดคุยกับคนตายได้ในค่ำคืนที่สุดแสนจะวุ่นวายวันดีและคาเปล่าได้นำศพของผู้เสียชีวิตมาที่ห้องดับจิตและเดินจากไปโดยที่ให้สเตโนเจ้าหน้าที่ห้องดับจิตอยู่กับศพเพียงลำพังสเตโนได้เดินเข้าไปคุยกับศพและศพถามเขาว่าที่นี่ที่ไหนเป็นโรงพยาบาลใช่หรือเปล่าสเตโนก็เลยบอกว่าไม่ใช่ที่นี่คือห้องดับจิตและคุณตายไปเรียบร้อยแล้วศพได้ขอให้สเตโนโทรหาครอบครัวของเขาและสเตโนก็โทรให้ตามที่ศพขอในเช้าวันถัดมาสเตโนได้ไปขอเซ็นข้าวกินที่ร้านอาหารของไฮเมโดยที่เขาไม่มีเงินจ่ายไฮเมที่เป็นเจ้าของร้านรู้สึกหงุดหงิดใจเล็กน้อยแต่เขาก็ยอมให้เซ็นก่อนที่รถแท็กซี่คันหนึ่งจะมาจอดที่หน้าร้านหญิงสาวที่ชื่อว่าลาล่าได้ก้าวลงมาจากรถและหยิบผ้ากันเปื้อนมาใส่ไฮเมบอกลูกสาวของตัวเองว่าเธอชอบมาทำงานสายเป็นประจำลาล่าก็เลยสวนกลับไปว่าเธอไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลมาและพ่อเองก็ควรไปเยี่ยมแม่เหมือนกันนะทำให้ไฮเมถึงกับเงียบไม่ยอมพูดอะไรต่อสเตโนที่มองดูลาล่าอยู่ก็ยักคิ้วให้เธอและลาล่าก็พยักหน้าตอบหลังจากกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วสเตโนก็กลับมาถึงบ้านด้วยความอิดโรยเขาทิ้งตัวลงบนโซฟาและสั่งให้ซีซ่าลูกสาวของเขามาลูบหัวให้ต่อมาไม่นานภรรยาของสเตโนที่มีชื่อว่าโอเดตก็ได้มาต่อว่าเขาว่าสเตโนตัวเหม็นเหลือเกินและไล่ให้เขารีบไปอาบน้ำแถมยังด่าทิ้งท้ายอีกว่าเป็นพ่อภาษาอะไรที่เที่ยวปล่อยให้ลูกชายไปขโมยของของชาวบ้านตกเย็นวันนั้นขณะที่โอเดตกำลังล้างจานอยู่ภายในบ้านสเตโนก็ได้เข้าไปไซซอกคอเธอแต่โอเดตกลับบอกเขาว่าอย่ามาแตะเนื้อต้องตัวฉันตอนนี้ฉันไม่มีอารมณ์ทำให้สเตโนออกการเซ็งอย่างสุดขีดเมื่อตกกลางคืนสเตโนได้มาทำงานกับกูเวนายแพทย์ที่เป็นหัวหน้างานของเขากูเวนั้นขอตัวกลับก่อนเพราะเขามีธุระที่จะต้องทำและนี่ก็เป็นอีกครั้งที่สเตโนถูกทิ้งให้อยู่กับศพตามลำพังศพของอันธพาลคนหนึ่งได้เล่าให้สเตโนฟังว่าเขามีชื่อว่าจูโซจูโซนั้นถูกคนในแก๊งของตัวเองทรยศจนทำให้เขาโดนแก๊งคู่อริฆ่าตายเขาได้สารภาพบาปกับสเตโนว่าเขาเคยร่วมมือกับพี่น้องของตัวเองลงมือฆ่าพ่อแล้วศพไปทิ้งที่สระน้ำก่อนที่จูโซจะทิ้งท้ายว่าคนที่ฆ่าครอบครัวของตัวเองได้ไม่ควรได้การอภัยในเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่สเตโนได้เลิกงานกลับบ้านมาเขาเห็นคนกำลังแบกโซฟาเข้าไปภายในบ้านของตัวเองเขาเลยมีปากเสียงกับภรรยาว่าเธอใช้เงินฟุ่มเฟือยและเงินเดือนของเขาก็จะเก็บเอาไปจ่ายค่าเช่าบ้านไม่ได้เอามาซื้อโซฟาไร้สาระพวกนี้โอเดตก็เลยสวนไปว่าเธอเองก็มีงานทำเหมือนกันเดี๋ยวค่าโซฟาเธอจะเป็นคนจ่ายเองพอสเตโนถามว่าเธอทำงานอะไรโอเดตก็ไม่ยอมตอบแถมยังด่าเขาว่าแกมันตัวน่าขยะแขยงเธอรู้สึกสะอิดสะเอียนที่จะอยู่ใกล้สเตโนที่ทำงานอยู่กับศพทั้งวันภายในค่ำของวันนั้นสเตโนเผลอหลับระหว่างการทำงานวันดีและคาเปล่าเลยเอาศพมาแกล้งเขา จนทำให้สเตโนรู้สึกโมโหขึ้นมาจริงๆ วันดีที่เข้ามาบอกว่าพวกเขาแค่หยอกเล่นเฉยๆ ก่อนที่พวกเขาทั้งสองคนจะพากันเดินออกจากห้องไป จากนั้นศพภายในห้องก็ทักทายสเตโนอย่างกับคนที่คุ้นเคย เมื่อสเตโนลองเปิดผ้าออกดู และพบว่านี่คือศพเพื่อนเก่าของเขาเอง ศพนั้นได้ด่าสเตโนว่าแกมันไอกระจอก ขนาดเมียมีชู้แกยังไม่รู้ตัวอีก สเตโนก็เลยถามกลับไปว่าแล้วชู้ของเมียเขาคือใครกันแน่ ศพก็เลยบอกความจริงกับสเตโนว่าชู้ของโอเดตก็คือไฮเม เจ้าของร้านอาหารประจำของสเตโนทำให้สเตโนนั้นรู้สึกโกรธอย่างสุดขีด และวิ่งออกจากห้องดับจิตไป วันต่อมาสเตโนได้นั่งดูทีวี และบังเอิญเปิดไปเจอรายการข่าวที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรม เขาได้เห็นรูปของจูโซ่ศพของอันธพาลภายในห้องดับจิตอยู่ในกลุ่มอันธพาลพวกนั้นด้วย สเตโนจึงได้คิดแผนการบางอย่างออกแล้ว สเตโนได้เดินทางไปหาแก๊งอันธพาลและถามหาตัวของโจนัสซึ่งเป็นน้องชายของจูโซ่ เขาโกหกทุกคนว่าตัวเองเป็นเพื่อนสนิทกับจูโซ่และพยายามพูดตีสนิทกับโจนัส พอโจนัสเริ่มไว้ใจ สเตโนก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าคนที่ล่อลวงจูโซ่พี่ชายของโจนัสไปฆ่าก็คือไฮเมทำให้โจนัสเชื่อสนิทใจและตกลงที่จะร่วมมือกับสเตโนในคืนวันเดียวกันนั้น หลังจากที่ไฮเมได้มีอะไรกันกับโอเดตเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็ได้พาเธอมาที่หน้าบ้าน และบอกเลิกกับโอเดตเพราะเขาสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีว่าสเตโนนั้นน่าจะรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว แต่โอเดตก็ไม่ยอมเลิกกับไฮเม เธอบอกกับเขาว่าเดี๋ยวเธอจะกลับบ้านและไปบอกเลิกสเตโนด้วยตัวเอง ทันใดนั้นกลุ่มอันธพาลของโจนัสก็ได้เอาปืนมาจ่อที่ไฮเม แล้วสั่งให้ไฮเมนั่งคุกเข่าลง โจนัสได้ถามไฮเมว่าเขาเป็นคนล่อลวงพี่ชายของโจนัสไปฆ่าทิ้งใช่หรือเปล่า ไฮเมก็เลยบอกว่าเขาไม่รู้จักคนที่ชื่อจูโซ่และไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยด้วยซ้ำแต่โจนัสก็ไม่ยอมฟัง เขาคว้ามีดมาปาดคอของไฮเมอย่างช้าๆจนขาดใจตาย โอเดตที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว เธอเลยด่าโจนัสว่าเป็นไอ้ฆาตกร ฉันจะแจ้งตำรวจมาลากคอพวกแกไปเข้าคุกทำให้ลูกน้องของโจนัสยิงใส่โอเดตจนตายคาที่ ก่อนที่พวกเขาทั้งหมดจะพากันขับรถหนีไป หลังจากที่เลิกงานระหว่างที่สเตโนกำลังเดินทางกลับบ้าน ได้มีคนมามุงกันอยู่ที่หน้าบ้านของเขา สเตโนเลยเดินแหวกฝูงชนเข้าไปดู แล้วได้เห็นศพของไฮเมกับโอเดตนอนตายอยู่ใกล้กัน เขาร้องห่มร้องไห้ออกมา และอุ้มตัวลูกชายเข้าไปภายในบ้าน เพราะไม่อยากให้ลูกชายเห็นสภาพแม่ตอนตาย ค่ำของวันนั้น สเตโนได้คุยกับศพภรรยาของเขา เธอสารภาพกับสเตโนว่า เธอแอบมีชู้ สเตโนก็เลยบอกว่าเขารู้แล้ว เขาเป็นคนสั่งฆ่าชู้ของเธอเอง แต่ไม่คิดว่าโอเดตจะพลอยโดนลูกหลงถูกฆ่าตายไปด้วย เขายิ้มเยาะเย้ยโอเดตและนำเอาแหวนมาสวมที่นิ้วของเธอ หลายวันต่อมาสเตโนได้เอาโซฟาที่โอเดตเป็นคนซื้อมาทุบทำลายทิ้ง และเพื่อนข้างบ้านก็มาฟ้องว่าลูกชายของเขาเข้าไปขโมยของอีกแล้ว เขาเลยต่อว่าเอสสัน แต่ลูกชายกลับไม่สนใจและเดินหนีไป ในคืนเดียวกันนั้น รถฉุกเฉินได้เดินทางไปรับศพของผู้ชายสองคน ซึ่งนั่นก็คือโจนัสและลูกน้องของเขา สภาพศพของทั้งคู่ดูน่าสยดสยองมาก ศพไม่มีรอยบาดแผลจากด้านนอก แต่อวัยวะภายในกลับเละเทะ ศพของโจนัสได้คุยกับสเตโนว่าโอเดตเมียของสเตโนเป็นคนลงมือฆ่าพวกเขาเอง ก่อนที่กูเวจะเอาคีมคีบกระดาษออกมาจากปากของศพทำให้สเตโนที่ได้เห็นถึงกับตกใจจนอ้วกพุ่งออกมา เพราะในกระดาษใบนั้นได้เขียนชื่อลูกสาวกับลูกชายของเขาเอาไว้ ที่บ้านของสเตโนเอสสันได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างเลยปลุกซีซ่าลุกขึ้นมาดูด้วยกันก่อนที่ประตูบานนั้นจะปิดเองได้ทำให้ทั้งสองคนรู้สึกตกใจจนวิ่งหนีออกจากบ้านไปเมื่อสเตโนเลิกงานกลับถึงบ้านและไม่พบตัวลูกๆลาล่าก็เลยเดินมาบอกสเตโนว่าลูกของเขาอยู่ที่บ้านของเธอเธอกำชับกับสเตโนว่าไม่ควรปล่อยให้ลูกๆอยู่ด้วยกันตามลำพังแต่ในคืนนั้นที่ทำงานของสเตโนก็วุ่นวายเหลือเกินเพราะมีศพจำนวนมากถูกเข็นเข้ามาเสียงกรีดร้องที่ดังออกมาจากร่างไร้วิญญาณทำให้สเตโนรู้สึกปวดหัวและเผลอหลับไปโดยที่ไม่รู้ตัวเมื่อได้สติกลับคืนมาสเตโนก็พบว่าตัวเองกำลังนอนอยู่ในตู้แช่ศพที่อยู่ภายในห้องดับจิตที่เขาทำงานเขาดิ้นจนประตูเปิดออกได้และตกลงมาจากตู้ด้วยอาการหนาวสั่นก่อนที่สเตโนจะไอและสำลักออกมาเป็นแหวนแต่งงานที่เขาเคยสวมให้กับศพของโอเดตสเตโนกลับมาถึงบ้านด้วยสภาพร่างกายที่ทรุดโทรมก่อนที่ลาล่ากับลูกจะเข้ามาช่วยกันพยุงพาตัวสเตโนไปนอนลาล่าได้เล่าให้สเตโนฟังว่าเธอรู้มานานแล้วว่าพ่อของเธอเป็นชู้กับโอเดตเธอระบายให้สเตโนฟังว่าตั้งแต่ไฮเมจากไปเธอก็เป็นหนี้และบ้านก็กำลังถูกยึดในตอนที่เธอกำลังหางานทำอยู่สเตโนเลยบอกให้ลาล่ามาเป็นพี่เลี้ยงเด็กให้กับพวกลูกๆของเขาในช่วงเวลาที่เขาไปทำงานในตอนกลางคืนในขณะเดียวกันนั่นเองลาล่าได้เห็นซีซ่านอนละเมอเอาลิปสติกมาเขียนหน้าตัวเองเธอเลยอุ้มซีซ่ามานอนที่ห้องก่อนที่จะมองขึ้นไปบนเพดานและเห็นว่ามีคนเอาลิปสติกไปเขียนคำว่าฉันรู้สึกสะอิดสะเอียนพอสเตโนกลับมาถึงบ้านเขาก็รู้สึกแปลกใจและคิดว่าลาล่าแกล้งเขาลาล่าจึงรู้สึกโกรธและเดินหนีกลับบ้านไปสเตโนที่รู้สึกไม่ค่อยดีจึงได้โยนแหวนของโอเดตทิ้งก่อนที่เขาจะเดินทางไปที่สุสานสเตโนได้ขอร้องให้สัปเหร่อช่วยเปิดดูศพของเมียของเขาเพราะอยากรู้ว่าศพของเธอมีใครบางคนขโมยไปหรือเปล่าแต่สัปเหร่อก็ปฏิเสธที่จะช่วยและแกล้งทำเป็นไม่สนใจเพื่อเปิดโอกาสให้สเตโนแอบเข้ามาขุดศพในตอนกลางคืนคืนนั้นสเตโนได้ขุดหลุมศพของภรรยาเพื่อพูดคุยกับเธอและขอร้องให้โอเดตอย่าทำร้ายลูกของเขาโอเดตก็เลยสวนกลับมาว่าแกไม่มีสิทธิ์สั่งฉันสเตโนพยายามถามโอเดตว่าเขาจะต้องทำยังไงเธอถึงจะยกโทษให้แต่ยังไม่ทันที่จะได้พูดจบเขาก็ถูกใครบางคนใช้พวกมาฟาดจนสลบไปพอรู้สึกตัวอีกทีสเตโนก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเขาโดนตำรวจใส่กุญแจมือเอาไว้กับข้างเตียงเพราะตำรวจคิดว่าเขาเป็นผู้ขโมยศพก่อนที่สเตโนจะบอกว่านั่นเป็นศพของภรรยาของเขาเองพวกตำรวจจึงได้พาตัวของเขามาส่งที่บ้านเอ็ดมันที่เห็นภาพแบบนั้นก็เลยรู้สึกโมโหเขาคิดว่าพ่อเป็นโจรเลยถูกตำรวจจับเขาไม่อยากมีพ่อที่เป็นหัวขโมยและมีแม่เป็นผู้หญิงขายบริการสเตโนพยายามจะเข้าไปอธิบายกับเอสสันแต่เขากลับถูกอะไรบางอย่างผลักตัวจนกระเด็นถอยไปสองวันต่อมาสเตโนได้จัดการวันเกิดให้กับเอสสันล่วงหน้าเพื่อเป็นการไถ่โทษบรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยดีเพื่อนๆของเอสสันมากันเต็มบ้านสเตโนได้เรียกให้เอสสันมาเอาของขวัญวันเกิดของเขาและพบว่ามันคือกล่องสกูตเตอร์กล่องใหญ่ทำให้เอสสันดีใจมากเลยวิ่งไปกอดสเตโนแต่เมื่อเอสสันเปิดกล่องออกดูสิ่งของที่อยู่ข้างในกลับไม่ใช่สกูตเตอร์อย่างที่เขาคิดแต่มันคือกระดูกสันหลังของศพมีใครบางคนมาสับเปลี่ยนของขวัญของสเตโน เมื่อตกกลางคืนสเตโนรู้สึกตัวขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างภายในห้องครัวเมื่อเดินเข้าไปดูสเตโนกลับถูกลวดบาดมีใครบางคนเอาลวดคมๆมาขึงไว้เต็มบ้านของเขาก่อนที่ร่างของโอเดตจะปรากฏตัวขึ้นเธอเดินเข้าไปที่ห้องของลูกๆสเตโนที่เป็นห่วงลูกเลยวิ่งฝ่าลวดคมไปจนเลือดอาบตัวแต่เมื่อมาถึงที่ห้องสเตโนก็ต้องพบว่าลูกๆของเขาถูกปาดคอตายอยู่บนเตียงทำให้สเตโนออกอาการคลุ้มคลั่งเสียใจแต่เมื่อตั้งสติได้แล้วสเตโนก็พบว่าลูกของเขาทั้งสองคนยังคงมีชีวิตอยู่และสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงภาพหลอนของเขาเองในเช้าวันต่อมาสเตโนได้เล่าให้ลาล่าฟังว่าวิญญาณของโอเดตจะมาฆ่าลูกของเขาลาล่าก็เลยบอกสเตโนว่าโอเดตจะตายไปแล้วและสเตโนก็คิดมากไปเองในคืนนั้นสเตโนกลับไปทำงานตามปกติและได้ยินเสียงเรียกจากโหลดองศพเขามองเห็นหัวของโอเดตอยู่ภายในโหลดองซึ่งโอเดตก็บอกสเตโนว่าให้เขาลงมือฆ่าลาล่าซะและเธอจะเลิกรังควานสเตโนก็เลยบอกว่าเขาไม่สามารถลงมือได้เพราะเขาไม่ใช่ฆาตกรโอเดตก็เลยสวนว่าใช่จริงๆหรอแล้วคนที่ฆ่าฉันกับไฮเมมันคือหมาตัวไหนวันต่อมาสเตโนพยายามลอบฆ่าลาล่าแต่ก็ถูกขัดจังหวะโดยสายโทรศัพท์ของเธอโรงพยาบาลได้โทรมาแจ้งกับลาล่าว่าแม่ของเธอเสียชีวิตแล้วสเตโนเลยพาลาล่าเดินทางไปที่โรงพยาบาลในขณะที่ลาล่ากำลังคุยกับหมออยู่ศพแม่ของลาล่าก็พูดกับสเตโนว่าอย่ามายุ่งกับลูกสาวของฉันเพราะแกมันเป็นฆาตกรถ้าแกฆ่าลูกสาวของฉันเวรกรรมของแกจะตกอยู่ที่ลูกของแกสเตโนก็เลยถามเธอว่าแล้วจะทำยังไงถึงจะรอดจากการรังควานแม่ของลาล่าก็เลยบอกเขาว่าให้เอาสิ่งของทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับโอเดตเอาไปเผาทำลายทิ้งซะเมื่อสเตโนได้ยินแบบนั้นเขาจึงรีบกลับบ้านไปรวบรวมข้าวของเครื่องใช้ที่เกี่ยวข้องกับโอเดตทั้งหมดเอาไปเผาทำลายทิ้งทันทีซึ่งในระหว่างที่เผาเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของเธอออกมาแต่สเตโนก็ทำเป็นไม่สนใจลาล่าได้เข้ามาเฝ้าพวกเด็กๆแล้วเห็นข้าวของที่สเตโนลึกกระจัดกระจายเธอเลยเดินเข้าไปเก็บและได้พบกับแหวนแต่งงานของโอเดตลาล่าที่ไม่รู้อีโนอีเนอะไรเลยหยิบแหวนเอาขึ้นมาสวมเมื่อสเตโนกลับมาจากที่ทำงานและไปพบตัวลาล่าเขาจึงเดินเข้าไปถามลูกๆแต่ก็ไม่มีใครเห็นก่อนที่วันดีจะมาเรียกเขาไปดูที่ห้องดับจิตซึ่งศพที่ถูกเข็นเข้ามาก็คือศพของลาล่านั่นเองสเตโนได้พยายามชวนลาล่าคุยว่าเธอตายได้ยังไงแต่เธอกลับฟื้นได้สติกลับคืนมาลาล่ารอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์แล้วถามกับสเตโนว่าที่นี่ที่ไหนสเตโนก็เลยบอกว่าที่นี่คือห้องดับจิตทำให้ลาล่าเกิดอาการจิตตกและดิ้นพล่านจนสเตโนต้องมาล็อกตัวเธอเอาไว้แล้วส่งไปยังแผนกฉุกเฉินสเตโนได้พาลาล่ามาพักฟื้นที่บ้านของเขาเขาฝากให้เธอช่วยดูแลลูกๆก่อนที่สเตโนนั้นจะออกไปทำงานตามปกติสเตโนได้เข้าไปทำงานได้แค่แป๊บเดียวลาล่าก็โทรมาหาเขาเสียงเธอดูกังวลใจมากและบอกให้เขารีบกลับบ้านด่วนสเตโนเลยรีบกลับบ้านทันทีเมื่อไปถึงที่บ้านสเตโนก็เห็นลาล่าที่อยู่ในชุดเซ็กซี่เดินเข้ามาจูบเขาและชักชวนไปมีอะไรกันลาล่าได้ขึ้นคร่อมสเตโนและเล้าโลมเขาไปเรื่อยๆก่อนที่ใบหน้าของเธอจะกลายเป็นโอเดตโอเดตที่อยู่ภายในร่างของลาล่าได้ใช้มีดแทงตัวเองเล่นแล้วหัวเราะออกมาด้วยความสะใจสเตโนเลยเข้าไปแย่งมีดเลยถูกโอเดตฟันสวนกลับมาจนเลือดอาบโอเดตได้ขึ้นเข้าไปบนตัวของสเตโนและพยายามที่จะบีบคอเขาให้ตายขณะที่สเตโนกำลังจะขาดอากาศหายใจ ลูกๆของเขาก็ได้เข้ามาช่วย เอสสันได้ผลักลาล่าจนล้มลงทำให้โอเดตโมโหเลยใช้เท้าเหยียบไปที่คอหอยของลูกแต่สเตโน่ก็เข้ามาช่วยเอสสันเอาไว้ทุกคนได้พากันไปซ่อนตัวอยู่ที่ห้องใต้บันไดเอสสันได้ถามกับสเตโน่ว่านี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นสเตโน่ก็เลยบอกว่าผีของแม่เข้าสิงลาล่าอยู่และเธอคิดที่จะฆ่าพวกเราทุกคนแต่เอสสันก็ไม่ยอมเชื่อและโวยวายออกมาเสียงดังจนผีของโอเดตได้ตามเสียงนี้มาสเตโน่จึงได้ถามเธอว่าโอเดตทำแบบนี้ไม่สงสารลูกๆหรือไงโอเดตก็เลยบอกว่ายังไงซะวันนี้ทุกคนต้องไปอยู่กับฉันหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เข้าต่อสู้กันเพื่อแย่งมีดแต่ดูเหมือนว่าโอเดตจะได้เปรียบเธอกดใบมีดไปที่หน้าของสเตโน่ก่อนที่สเตโน่นั้นจะเหลือบไปเห็นแหวนแต่งงานที่ลาล่าสวมเอาไว้ที่นิ้วเขาจึงได้ตัดสินใจหักนิ้วของเธอออกและถอดแหวนออกมาได้ทำให้ดวงวิญญาณของโอเดตหลุดออกมาจากร่างของลาล่าลาล่าที่ได้สติกลับคืนมาก็เลยถามกับสเตโน่ว่านี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นสเตโน่ก็เลยสารภาพกับเธอว่าเขาเป็นคนสั่งฆ่าโอเดตกับไฮเมเองและเมื่อสักครู่นี้โอเดตก็เข้ามาสิงร่างของลาล่าเพื่อที่จะมาแก้แค้นเขาก่อนที่สเตโน่จะเอาแหวนของโอเดตมาสวมและพูดกับผีของโอเดตว่าเขาจะยอมไปอยู่กับเธอขอเพียงอย่างเดียวอย่ายุ่งวุ่นวายกับลูกๆอีกสเตโน่ได้ฝากลูกเอาไว้กับลาล่าและพูดประโยชน์ทิ้งท้ายว่าคนที่ฆ่าครอบครัวของตัวเองไม่ควรได้รับการอภัยก่อนที่เขาจะเดินหายไปในความมืดพร้อมกับดวงวิญญาณที่ตายเพราะเขาก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเป็นหนังสยองขวัญจากสเปนที่โหดดิบรุนแรงแต่ก็แฝงข้อคิดดีๆในการใช้ชีวิตตัวของสเตโน่เองก็ไม่ได้เลวร้ายถึงขนาดนั้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคือความผิดพลาดที่มาจากผลพวงของอารมณ์ชั่ววูบสเตโน่นั้นอยากฆ่าไฮเมให้ตายเพราะเขาเป็นชู้กับโอเดตแต่ดันทำพลาดทำเมียของตัวเองตายไปด้วยซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ต้องการและดวงวิญญาณของโอเดตก็กลายเป็นวิญญาณพยาบาทจากที่ปกติก่อนตายนางก็ร้ายมากอยู่แล้วพอตายกลายเป็นผีก็ยิ่งแล้วไปกันใหญ่คือนางไม่ยอมให้อภัยและจะพาทุกคนไปลงนรกด้วยซึ่งในท้ายที่สุดแล้วสเตโน่ก็ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นว่าคนที่ฆ่าครอบครัวของตัวเองไม่ควรได้รับการอภัยจากใครทั้งนั้นเขาจึงยอมไปอยู่กับโอเดตแทนลูกๆของเขาก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง The Night Shifter